และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ มวยคู่แรกของรายการในวันนี้จะเป็น มวยดาวรุ่งมุ่งบัลลังก์โลกชกในพิกัดน้ำหนัก 126 ปอนด์มีกำหนดการชก 6 ยกครับ เริ่มต้นจากนักชกในมุมน้ำเงินอายุ 23 ปี สูง 170 เซนติเมตรจากจังหวัดศรีสะเกษขอเสียงปรบมือต้อนรับนครินทร์ ศิรินัย And entering the ring right now is your red corner from Phetchabun Province, 17 years of age, 167 centimeters tall. Let's hear for Tweewut Ketkaew. และกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีของมวยคู่นี้ครับ อาจารย์วันชัยผ่องศรี
สวัสดีครับ นครหลวงโปรโมชั่นร่วมกับช่อง 8 นะครับนำท่านมาที่เวทีแม็กมวยไทยสเตเดียมพัทยาครับ วันนี้ศึก NKL Boxing กลับมาแล้วนะครับ
ครับ
โดยวันนี้ผู้นำหน้าที่เป็นผู้บรรยายคือผมสาใจบัญชีวิตและคุณป๋องครับ
ครับผมก็คู่แรกของรายการวันนี้แหมเรามาดู มวยดาวรุ่งนะครับอายุแค่17ปีเท่านั้นนะครับทวีวุฒิเกตแก้วนะครับ นักชกจากจังหวัดเพชรบูรณ์ ก็แหมถ้าแฟนมวยโลกก็น่าจะคุ้นจังหวัดนี้เป็นอย่างดีนะครับเพชรบูรณ์นะครับบ้านเกิดของเขาค้อเขาทรายกาแล็กซี่นะครับวันนี้
แทนศักดิ์เมืองสุรินทร์ด้วย
ใช่ครับ3แชมป์โลกชาวไทยนี่มาจากเพชรบูรณ์ครับมาดูครับ ทวีวุฒินะครับนักชกจากเพชรบูรณ์รายนี้นะครับอายุแค่17ปีเท่านั้นนะครับไฟนี้นี่เจอกับนครินทร์ศิรินัยนะครับนักชกวัย23ปีจากจังหวัดศรีสะเกษ
นี่คือมวยสร้างรุ่นใหม่ของนครหลวงนะครับ
ครับ
เป็นเด็ก มีทั้งเด็กแล้วก็ชุดใหม่แล้วก็มีนักมวยทีมชาติ
ใช่
ขึ้นชกด้วยในคู่ต่อไปนะฮะ
เดี๋ยวมาชมใช่คู่ต่อไปนะครับอดีตเหรียญเงิน World Championship เลยนะครับเอาละครับมาดูคู่นี้ครับรูปร่างนี่ใกล้เคียงกันนะครับ ในพิกัด126ปอนด์ครับเฟเธอร์เวท
นี่เป็นเจนใหม่ของนครหลวงครับ
ครับ
มาดูว่าเป็นยังไงครับโอ้17เท่านั้น
ใช่ครับแหมยังละอ่อนอยู่เลยครับ นะ
ก็เหมือนกับนักฟุตบอลนะครับฟุตบอลอายุ17ก็มี
ใช่ครับ
ในยูโรนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ก็แหมครับก็ต้องมาดูมวยดาวรุ่งกันบ้างครับ จะไปได้ไกลขนาดไหนครับไฟนี้นี่แหมประเดิมเป็นครั้งแรกนะครับใน NKL Boxing มุ่งบัลลังก์โลกนะครับ
ถือว่าใหม่เลยนะทวีวุฒิเกตแก้วเนี่ย
ครับ
มาดูครับว่าเด็ก17จะเป็นยังไงฟอร์มลีลา
ครับขณะที่นครินทร์นี่ก็ไม่อายุเยอะนะครับอายุแค่23 ปีเท่านั้นนะครับ ก็ถือเป็นมวยรุ่นใหม่ของนครหลวงนะครับ ก็มีมาเสริมเติมแต่งขึ้นเรื่อยๆนะครับในโปรโมชั่นนี้
ก็ต้องมีการผลัดเปลี่ยนผลัดใบกันบ้างนะครับ
ครับ ทิ้งขวาไม่โดนครับ จังหวะใช้ได้นะครับ มวยของลูกศิษย์ของประมวลศักดิ์โพธิ์สุวรรณอีกอุ้ยขวาสวยครับ
โอ้ย โอ้โห
เต็มหน้าเลยนะครับแหมมีซึมนะครับขวาลูกนี้
แหม่ต่อยแม่นใช้ได้นะครับ
ครับ
ทวีวุฒิเนี่ย
นี่เป็นมวยขวาแต่ว่า แชมป์โลกจากเพชรบูรณ์3คนที่ผ่านมานี่มวยซ้ายล้วนๆนะครับ
ครับ ดีไหม ในอนาคตก็ไม่แน่อาจจะมีแชมป์ขวา
<laughs> แชมป์ขวาคนแรกหรือเปล่าจากเพชรบูรณ์ติดตามชมนะครับ ครับขยับเข้าโอ้ยขว้างขวามาครับ เริ่มจะมั่นใจขึ้นเรื่อยๆนะครับทางทวีวุฒิ ดักฮุกซ้ายขึ้นบนครับ
จะเห็นว่ารายการ NKL ของเรานี่ก็จะมีแต่นักมวยรุ่นใหม่ๆ
ครับ
เด็กๆชกกันทั้งนั้นนะครับ
ก็เปิดโอกาสให้กับนักมวยรุ่นใหม่นะครับเพื่อที่จะมาก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์โลกในอนาคตครับก็ต้องอุ้ยนี่ครับดักขวาสวยครับ กระแทกยับซ้ายแล้วตามด้วยขวาครับเบสิกใช้ได้ครับ
ฮะ นั่นเปรี้ยเลยนะ
ครับ
อนาคตไกลอนาคตไกลดูแล้ว
จับตาดูครับ
โอ้ยกระแทกหมัดแรงทีเดียว ถือว่าออกหมัดอย่างถูกต้องนะคุณป๋อง
ครับตามสเต็ปครับ
กระแทกหมัดหน้ามันต้องแบบนี้นะ
ใช่ครับ ครับนี่จิ้มขวาครับ
โอ้ย
หมดยกก่อนครับพักสักครู่ครับ
กลับมาที่เวทีแม็กซ์มวยไทยสเตเดียมพัทยานะครับ
ครับผมก็มาชมการชกอุ่นเครื่องนะครับในพิกัด116 ปอนด์ครับระหว่างทวีวุฒิเกตแก้วนะครับนักชกวัย17 ปีจากเพชรบูรณ์นะครับเจอกับนครินทร์ ศิรินัยนะครับนักชกจากศรีสะเกษครับต้องขอขอบคุณครับเดี๋ยวมาดูภาพช้าก่อนครับยกแรกก็เป็นทางทวีวุฒิครับที่เปิดเกมรุกได้อย่างสวยงามนะครับ จังหวะออกบัตรขวานี่อันตรายหลายครั้งเลยทีเดียวขอขอบคุณเครื่องดื่ม M150 นะครับเครื่องดื่ม M เกลือแร่บริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดทิฟฟี่ซาร่าแอนเตอร์ซินห้างขายยาตราเสือ11ตัวบริษัทมาสแลดจำกัดมาซาบางพาราแคปบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดครับมาชมกันต่อครับยกที่2ครับ
วันนี้มุมกล้องก็จะมีหลายมุมกล้องให้ชมกันนะครับ
ครับผม
ทางหลังช่อง8ของเรานะครับ ได้ดูความมันหลายๆรูปแบบหลายหลายมุมหลายทิศทาง
พยายามจะเดินกดดันเร็วขึ้นแล้วครับทางทวีวุฒิ ก็เริ่มจะมั่นใจขึ้นเรื่อยๆครับยกที่แล้วนี่ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียว ควางขวามาครับยังติดการ์ดอยู่
เป็นมวยที่ต่อยสุดบัตรเลยนะทางด้าน
ใช่ครับ
วีวุฒิเนี่ย
ออกมาสุดไหลครับ
ฮะ
โอ้แต่ก็โดนขวามาครับต้องบล็อกให้ดีก่อน ที่ผ่านมานี่นักมวยไทยส่วนใหญ่เกมรุกไม่ค่อยมีปัญหาครับจะมีปัญหาเรื่องเกมรับเนี่ยครับ จะส่วนใหญ่จะป้องกันตัวไม่ค่อยดีครับต้องมาดูว่าลูกศิษย์ของประมวลศักดิ์โพธิ์สุวรรณรายนี้ครับจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนครับนี่ครับแลกกัน
โอ้ยนั่นก็บวก
นครินทร์ก็รอสวนอยู่นะครับ แหมเจอรุ่นน้องไล่ยำคงไม่ดีเท่าไหร่ ทิ้งขวามาติดหมัดครับทิ้งขวามาไม่โดนเหมือนกัน เป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่นะครับ
นี่เป็นผลผลิตใหม่เลยนะเพราะว่านี่เป็นไฟแรกนะฮะ
ใช่ครับ
ที่มาชกใน NKL Boxing สำหรับทางด้านทวีวุฒิเกตแก้ว
เอาละครับทางนครินทร์ก็เริ่มที่จะออก
โอ้ยหน้าหงาย
อาวุธมากขึ้นเลยครับแหมมีพยักหน้าเรียกมาครับ อายุเยอะกว่า6ปีเลยนะครับทางนครินทร์ครับ23กับ17เดินกดดันเลยครับทางทวีวุฒิ <coughs> ตัดขวาลำตัวครับ หุกซ้ายไม่ถึงครับซ้ายเฉียดไปนิดเดียว
โอ้ย ต่อยมันครับ
ครับโอ้ยซ้ายขึ้นบน หมัดหน้าก็ดีครับขวาก็มา
โอ้ทวีวุฒินี่ต่อยมันดูแลวอนาคตไกลแน่นอน
อ้าว ต่อยแบบสุดหมัดนะครับทำให้หมัดนี่แหมน้ำหนักใช้ได้ครับ
ฮะ
ไม่มีเรียกว่ากักเลยครับปล่อยแบบเต็มที่ นะครับขยับจิ้มซ้าย หุกซ้ายครับขวาตรง แม่ออกหมัดใช้ได้ครับ
เจตนาน็อกทุกหมัดเลยนะ
<laughs> ใช่ครับหมัดนี่แรงทุกหมัดครับ
ไม่มีแบบต่อยแบบ
<laughs>
พิมพ์ดีดต่อยแบบ
ต่อยแบบ 100% ทุกหมัดครับ
ฮะ
จิ้มขวาลำตัวครับ อาวุธหลากหลายใช้ได้ครับทั้งหมัดหน้าหมัดหลัง มีฮุกซ้ายมีขวาตรง ครับ
มันเป็นมวยบุกจริงๆเลยนะ
ครับ ต้องมาดูการป้องกันตัวด้วยนะครับ เพราะว่านครินทร์เองก็รอสวนอยู่ ยกครับหมดยกที่2ครับพักสักครู่ครับ
กลับมาที่ OT Max มวยไทยสเตเดียมพัทยาครับ
ครับก็มาดู ภาพช้าในยกที่2ที่ผ่านมานะครับ ทวีวุฒิเกตแก้วเจอกับทางนครินทร์ศิรินัยนะครับ นี่ครับแหมจิ้มขวานี่โดนปัดหมัดไปได้ทีครับ ยก2นี่ทางนครินทร์เองก็เริ่มที่จะตอบโต้ได้ขึ้นเลยครับครับเสี่ยวหุยครับโปรโมเตอร์ผู้จัดการแข่งขันนะครับ ใส่สูทสีน้ำเงินเข้มนะครับก็จับตาดูมวยดาวรุ่งในสังกัดครับ โชว์ฟอร์มได้ดีแค่ไหน ครับยกที่3ครับกรรมการวันชัยผ่องศรีครับสับมือให้โชว์ครับ
ซือฮุยนี่เดี๋ยววันที่4ก็เดินทางไปออสเตรเลียละ
ใช่ครับศึกสำคัญอีกรายการนะครับของ NKL ครับชายน้อยวรวุฒิครับ ไปชกตัดเชือกกับนักชกออสเตรเลีย
แซมกูดแมน
ครับผมวันที่10กรกฎาคมนะครับ จะได้ชิงแชมป์โลกหรือเปล่าในไฟนี้สำคัญเลยนะครับสำหรับชายน้อย ครับเดี๋ยวมาดูบนเวทีกันต่อครับทวีวุฒิครับก็ยังเดินกดดันอย่างต่อเนื่องครับ อ้าวโหนะครับจิ้มขวาแล้วอุ้ยครับบวกขวา ฮุกซ้ายสวยครับทวีวุฒิ เป็นมวยขวาที่ฮุกซ้ายดีครับ
ดูต่อยแล้วเพลินครับทางด้าน
ครับ
ทวีวุฒิเนี่ย
นี่ครับแกคอยจะจิ้มขวานะครับแล้วก็มีฮุกซ้ายสลับ
ก็คือไม่ต้องมาอะไรมากมายเดินนะอัดอย่างเดียว
ใช่ครับ ไม่ต้องมาดูจังหวะดูอะไรมากครับมีเท่าไหร่ใส่ไปเลยครับ ไม่ต้องมากักไม่ต้องมารอจังหวะกัน นะแต่ก็ต้องดูเรี่ยวแรงนะครับไฟนี้ชก6ยกครับ นี่ผ่านมาจนถึงยกที่3ก็ยังเรี่ยวแรงโอเคอยู่ครับ มวยสากลอาชีพนี่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการยืนระยะเนี่ยครับ
ครับ
เอาครับเริ่มแรกด้วยนะครับทางนครินทร์ โอ้โหบวกขวาด้วยครับ ฮ
โอ้โห
ุกซ้ายเนี่ยครับ
ฮุกซ้ายเนี่ย
ฮุกซ้ายสวยครับ
ฮะ
เข้าเป้าเยอะนะครับ ซ้ายขึ้นบนนี่ครับเนี่ยครับแกจะจิ้มขวาตรงลำตัวแล้วคอยฮุกซ้ายขึ้นบน เนี่ยถือเป็นหมัดเด็ดเขานะครับแล้วขวาตรงอีกทีนึง ต้องถอยนะครับนครินทร์
นี่ไม่ได้กลัวศักดิ์ศรี รุ่นพี่แต่อย่างใด
จิ้มท้องไปอีกทีนึงครับย้ำไปเรื่อยๆครับ ทนได้แค่ไหนครับนครินทร์ นะครับมีเบิ้ลลำตัวด้วยเอา วงในก็ใช้ได้ครับไม่มีหยุด
เชื่อว่าแฟนๆต้องชอบลีลาของเขา
ใช่ครับแหมถ้ามีความแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆครับดูแล้ว น่าจะเป็นมวยที่ มีอนาคตเลยทีเดียว ก็ต้องสั่งสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆครับ
เพราะ ถือว่าไปมวยยุคนี้ที่สไตล์แบบนี้หายากนะ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะต่อยแบบดูเชิง
ครับ
ชิงจังหวะนะฮะแต่นี้ไม่สนใจครับเดินอัดก่อน เหมือนชัยน้อยยุคแรกๆเดินอัดอย่างเดียว
ใช่ครับ ขยับ
หรือว่า footwork ก็มีนะไม่ใช่
ใช่ครับ
ขาตายนะฮะ
basic มีครับ แต่ว่าเกมรุกเท่านั้นที่เป็นจุดเด่น เนี่ยครับโอ้ยฮุกซ้ายเฉียดนิดนึง
โอ้โหนี่สาม โอ้โหฉายเลย
ครับ ต่อยไม่หยุดด้วยนะครับไม่ใช่มีแค่1-2ครับมาเป็นชุดครับ
ฮะ
นะครับ
โอ้โห
โอ้ยต่อยเหมือนกระสอบทรายเลยครับตอนนี้
อันนี้สงสัยติดเครื่องฮะโอ้โห
ครับไหวไม่ไหวครับไม่ไหวครับ
โอ้ยยังไง
เสียจังหวะไปครับ
พอเร่งเครื่องเป็นไงเรียบร้อยนะฮะ
กรรมการ วันชัยผ่องศรีเห็นรับเยอะครับ
โอ้โหใช้ได้ใช้ได้
ตัดสินใจยุติการชกเลยนะครับ
จำชื่อไว้นะครับทวีวุฒิเกตแก้ว
ก็เช็คบินได้ในยกที่3นะครับ
เรากลับมาดูไฮไลท์กันครับคุณป๋องครับ
เอาละ ครับก็มาดูภาพช้ากันอีกครั้งครับทวีวุฒิเกตแก้วนะครับเจอกับนครินทร์ศิรินัยครับก็เป็นนี่ครับทางทวีวุฒิครับที่ไล่ยำทางนครินทร์จนแบบไม่มีทางสู้นะครับตั้งรับอย่างเดียวครับ
ครับ
รัวขึ้นบนขึ้นล่างครับไล่เคาะไปเรื่อยครับจนทรุดลงไปครับแล้วก็กรรมการ
มีการประคองคู่ชกด้วยนะ
ใช่ครับกรรมการวันชัยผ่องศรีต้องตัดสินใจยุติการชกนะครับเพราะว่าเห็นว่าสู้กันไม่ได้ครับ ก็เช็คบิลป้ายเป็นในยกที่3นะครับสำหรับ ทวีวุฒิเกตแก้วครับ
เชื่อว่าคงได้เห็นเขาชกกันอีกแน่นอน
ครับผม
ขึ้นไปบนเวทีครับ
และหลังจากผ่านไปเพียง 3 ยกครับ เราได้ผู้ชนะ Technical Knockout ด้วยเวลา 2 นาที 47 วินาที มุมแดงครับ ทวีวุฒิเกตแก้ว